สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้แดดแรงนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ สามสิบสาม ของการออกกำลังกายค่ะ มาติดตามน้องนะคะ ค่ะ เริ่มต้นชีวิตวันใหม่นะคะ สวยสดใสทุกครั้งนะคะ Every morning you can uh, start being live your life a new day start being again นะคะสำหรับทุกคนที่มีการตื่นตอนเช้ามานะคะ ทุกวันคุณก็จะได้รู้สึกถ้ามาติดตามน้องนะคะ สัมผัสถึงบรรยากาศสายลมแสงแดดนะคะ นี่ก็เป็นถนนที่น้องขี่จักรยานทุกวันนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าคุณจะมีความผิดหวังผิดพลาดอกหักร้องไห้ยังไงนะคะให้คุณตื่นเช้ามาออกกำลังกายนะคะ ขี่จักรยานมาหาอากาศมาหาความเขียวชอุ่มเมื่อคืนฝนตกนะคะ เมื่อวานนี้ก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่นกันไปค่ะ ได้กลิ่นออกซิเจนจากอากาศเลยนะคะ วันนี้ทุกที่นะคะ ทุกที่ก็จะชอุ่มไปด้วยต้นไม้นะคะ ยิ่งทำให้ถนนสุพรรณสวยขึ้นเลยนะคะนี่นะคะสำหรับนิชกรก็ทิ้งรักลงแม่น้ำนะ อะไรที่มันผิดหวังเมื่อวานนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ วันนี้เราออกกำลังกายเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มันมีความสุขให้บรรลุเป้าหมายความสุขของชีวิตสุขภาพแข็งแรงวันนี้วันที่สามสิบสามแล้วนะคะออกกำลังกายสุขภาพดี การเมืองต้องเว้นไว้ก่อนเพราะว่าไม่สบายใจเลยอ่ะเอาจริงนะ ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ชอบคนเอาเปรียบคน ไม่ชอบคนที่ขโมยของคนอื่นนะคะ มันไม่ได้มา มันไม่น่าเคารพเนาะ สถานการณ์ปัจจุบันคนที่ทำการเมืองแบบนี้นะคะ ก็สังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีใครชื่นชมยินดีหรอกค่ะ เพราะว่าที่มามันไม่ถูกต้อง มีแต่คนบรรยากาศอึมครึมสำหรับการเมืองปัจจุบัน แล้วก็ประชาชนรู้แล้วนะคะ ว่าใช้สิทธิ์ยังไงก็ไม่ได้ผลนะคะ จะต้องแลนด์สไลด์เท่านั้น เพราะฉะนั้นพรรคที่มีอุดมการณ์นะคะ อย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เรายังเหมือนเดิมนะคะ ต่อสู้กับคอร์รัปชัน ในขณะที่กกปสนะคะ ที่เคยเป็นฮีโร่นะคะ เคยต่อสู้คอร์รัปชัน เคยมีอุดมการณ์จุดยืนชัดเจน วันนี้ก็ไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราไม่ได้พูดนะคะ หลายคนโทรมาคุยกันว่า เขาคุยกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้า เป็น คือแทนที่จะมีอนาคตไกลอะนะ ก็ยาก เอาล่ะ เปลี่ยนเรื่อง มาดู การออกกำลังกายของน้องนี่ ความสุขสดใสหน้าตายิ้มแย้มอย่างนี้คุณจะหาได้ที่ไหนคะนี่นะคะ ถ้าชวนมาปั่นจักรยานเข้าไป นะคะข้างหลังน้องก็ มีรถนะคะ เองตรงกลางยังได้ ถนนควายเดิน แข็งแรงผอมลงหุ่นดีมากนะคะเดี๋ยวจะ ใส่ชุดเปิดอกเปิดไหล่มาโชว์ พูดเล่นนะคะ อารมณ์ดีมีความสุขก็อย่างนี้ละค่ะล้อเล่นกันนะคะทักทาย คุยให้คิดกับนิชากร ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพกายสุขภาพจิตของเรา เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้หยุดเลย การปั่นรวดเดียวจบนะคะ <sighs> กิ่งน้องก็ ตรวจเช็คไร่นาสาโทนิดนึงนะคะมีนกมีพระอาทิตย์ มีความสวยงาม ถ้าคุณชอบเสพบรรยากาศคุณ imagine นะคะแล้วก็ นึกภาพว่าคุณมาออกกำลังกายกับน้องนะคะ อากาศแบบนี้ท้องฟ้าแดดอ่อนๆแบบนี้นะที่ชอบมากเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดเท่าที่นี่เคยเจอมานะคะ ไม่ใช่ที่สุพรรณนะคะแบบนี้นะมีหลายที่ทั่วโลก แต่ว่ามันจะต้องเป็นอากาศที่ อุณหภูมิต้องเหมาะสมด้วยอะค่ะ ปัจจัยองค์ประกอบนะคะการขี่จักรยานที่จะมีความสุขได้คือถนนต้องดีไม่มีรถมากถนนเรียบ นะคะ อากาศในตอนเช้าลมเย็น ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะมาหาเราเองนะคะแต่ว่ามันจะมาด้วยเกียรติยศหรือว่าเกียรติยศหรือว่าเสียงละ เสียงด่าตามหลังมาก็เท่านั้นเองนะคะถ้าคุณทำไม่ถูกนะคะ ที่มาไม่ถูกต้อง คนเขาก็ไม่เคารพ อันนี้นี่เห็นเลยนะคะเห็นชัดเจนกับคอรมอเศรษฐาหนึ่งเลยว่า ที่มาไม่ถูกต้องนะคะ คนทุจริตได้กลับมา นอนคุก หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะมันเป็นอภิสิทธิชนมันไม่เท่ากันมันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง นะคะน้องก็ขอยืนบนพื้นฐานของ Democrat Party นะคะคือความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันแต่ตอนนี้เรากำลังมีอภิสิทธิชนกลุ่มหนึ่ง อนุรักษ์นิยมที่เป็นขุนน้าขุนนาง กำลังร่วมมือกับคนที่คอร์รัปชัน เชิงนโยบาย เอาเงินของภาษีของประชาชนไปใช้ แล้วก็ กลับไปอยู่ต่างประเทศไม่ยอมมาติดคุก พอกลับมา ไม่ต้องติดคุกอีกลดโทษให้เหลือปีเดียวขณะที่ครอบครัวของเขานะคะเอาเงินภาษีของประชาชน ไป สร้างธุรกิจร่ำรวยมหาศาลระดับโลก อย่างนี้มันแฟร์ที่ไหนกับประชาชน เพราะว่าเงินภาษีเป็นของประชาชน ไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีคนไหนที่เข้าไปบริหารเงิน นั่นคุณบริหารเงินของประชาชนเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า เข้าครอบครัวผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็ สิ่งนี้นะมันเป็นสิ่งที่ ถ้าใครไม่รู้สึกละอายต่อบาปกับสิ่งที่ตัวเองทำไป ไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำไป ก็ เรียกว่าเป็นคนที่กิเลสหนาตัณหาหนัก เป็นคนที่มีความอยากดีอยากดี อยากมีอยากได้มากจนแยกแยะถูกผิดไม่ได้ จนต้องไปสนับสนุนคนชั่วคนไม่ดี การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน ทุกคนมีสิทธิ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมันไม่ได้รับการสรรเสริญมีแต่ชาวบ้านด่าทอ ทำลายอนาคตตัวเองนะคะ มันไม่น่าเคารพนะคะไม่ใช่เป็นคนมีบารมีนะคะไม่มีเกียรติไม่เป็นลูกผู้ชาย ได้มาแบบอาศัยคนอื่นเขา น้องก็พูดตรงๆนะคะความรู้สึกพอน้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆน้องรู้สึกว่า มีจะมีใครทำได้อย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ
ของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภา
สุภาพบุรุษนักการเมือง
ซึ่งเป็นการเสนอให้จัดตั้งกรมทันตสุขภาพ
ยอมออกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็
เพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดนโยบายการรักษาด้านทันตกรรม
ยอมที่จะ ยอมออกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็ยอมลาออกจากสสแปดปีเก้าปีนะคะแล้วก็จะเป็นฝ่ายค้านรอบนี้นะ
ไทย พบว่ากระทรวงสาธารณสุขเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะและมีกรอบดำเนินการศึกษาการจัดตั้ง
ถึงแม้น้องจะสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลแต่ว่าเห็นรัฐบาลเป็นแบบนี้นะคะบอกเลยว่า
กรมทันตกรรมสุขภาพ การพิจารณาเป้าหมายสำคัญคือเพิ่มการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรม
อายค่ะอายประชาชน อายตัวเองเพราะว่ามีความละอายต่อบาปในตัวเองนะคะเพราะว่า
ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของสาธารณสุขไทย พร้อมทั้งมีนโยบายให้โรงพยาบาลในสังกัดดำเนินการคือ
ก็ ยอมค่ะจะยอม ยอมมีจุดยืนมีอุดมการณ์แล้วก็อุดม
นโยบาย แพทย์ โรงฟัน
คงไว้ซึ่งความถูกต้อง
หรือผู้ช่วยทันตแพทย์กำหนดเป้าหมายการพัฒนาระบบบริการ
ไม่เข้าข้างคนคอร์รัปชันไม่เข้าข้างคนเอาเปรียบประชาชนไม่เข้าข้างคน
ให้ทุกกลุ่มวัยฟันผุเป็นที่
เอ่อ
ค่ะ การนโยบายสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
<laughs> ทุจริต นะคะเอาเปรียบเชิงนโยบายเมื่อกี้ก็เจอคนนะคะวันนี้ก็ พอเรามา ขี่จักรยานทุกวันเนี่ยคนก็จะรู้จักนะคะนี่ก็จะเข้าไปในตลาดแต่ว่ารถมันจะเยอะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะคนก็ออกมาซื้อของกันนี่ก็ออกมาทำคลิปก่อนว่า นี่แหละค่ะความหน้าตาน้องจะมีความสุขนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่ามันก็มีเศษเสี้ยวเขาเรียกว่าเศษกระพี้ในหัวใจนะคะที่จะมีความรู้สึกไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าไม่ใช่เพราะว่าพรรคเป็นรัฐเป็นฝ่ายค้านนะคะแต่ว่า เป็นเพราะว่าที่มามันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วมันอยู่ที่คนนะคะสามัญสำนึกจิตของคนเนี่ยถ้าคุณเป็นคนดีนะคะนี่เชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนดีมีคนเป็นคนยุติธรรมนะคะคุณจะไม่สามารถยอมรับกับรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลที่มานั่งกระทรวงต่างๆมันไม่เหมาะสมแล้วก็จะพาประเทศไปรอดยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่านี่แหละค่ะเป็นการแบ่งเค้กแบ่งโควต้ากันของการเมืองนะคะประชาชนอย่างพวกเราก็ ต้องรับไปนะคะนี่บอกเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้นี่ลงพื้นที่สอบถามกับหลายคนนะคะ ทุกคนเซโนกับรัฐบาลนี้นะคะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและยิ่งไม่เห็นด้วยหนักกับเรื่องราวของคุณทักษิณ นี่คือรายงานสดจากพื้นที่สุพรรณบุรีนะคะ เมืองที่เป็นเมืองพุทธศาสนาที่ไม่เห็นด้วยกับการที่คนเอาเปรียบคนนะคะ หรือว่าคนใช้วิธีชกใต้เข็มขัดนะคะ ใช้พวกมากลากไปหรือว่าใช้กฎหมายเอาเปรียบคนอื่นนะคะ ไม่ถูกต้องไม่น่ารับการสรรเสริญไม่มีเกียรติอะไรเลยนะคะ ถึงจะมียศตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีเกียรติเลยค่ะ ชาวบ้านเขาดูถูกนะคะ ก็เสียคนไปนะคะ คนคนที่ทำแล้วก็รับตำแหน่งตรงนี้ไปรอบนี้นะคะ คุยให้คิดกับนิชากรการเมืองสุพรรณบุรี Talk of the Town เขาคุยกันเรื่องรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง